อะไรอยู่ด้านหลังบอกด้วยนะ อยู่คนละข้างนะอยู่คนละข้างนะอยู่คนละข้างโทษนะครับลุงเดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ใส่เพราะว่าอันนี้มันเป็นความลับฮะความลับต้องใส่ข้างใน เดี๋ยว โอ้ยโอ้โหไอ้จับไว้ปิดไว้หน่อยปิดไว้หน่อยปิดไว้หน่อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงนะครับหนูอย่าเพิ่งดึงนะถ้าอาบอกให้ดึงแล้วก็ดึงนะครับ ความลับเราจะแตกก็วันนี้แหละครับ เตรียมนะ1 2 3แล้วดึงเลยนะ นับ1 ถึง 3นะครับใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้ใจเย็นนะเดี๋ยวความลับออกมาแน่นอนนะ ระวัง1 2 3ดึงโอ๊ยอะไรออกมาอุ้ยกางเกงใน โอ้โห ออกมาได้ยังไงอุ้ยตายแล้วความลับแตกแล้ว อะไรอะอะไรโอ้ นี่ใส่ดีเลยเนี่ย ตบมือเลยครับตบมือเลยครับ โอ้โห โอเคครับวันนี้ก็ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับพบกับดนตรีของเราต่อนะครับครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ
โกหกแล้ว